ฮะ
สีแดง
อะไรสีแดง อ๋อ ธงชาติไทย สีอะไรคะ
สีแดง
แล้วก็สีอะไร
สีแดง
อันนี้
สีขาวสีขาวสีบลู
เอาใหม่มั่วเลย เอาใหม่สีนี้สีอะไร
สีมันต้องเป็นสีอันนี้ไงต้องเป็นสีแดง
อ่า แล้วอันที่สองสีอะไรคะ
สีขาว
อ่า เนี่ยสีอะไรคะ
สีบลู
แล้วเนี่ย
สีสีสีแดงสีแดง
สีขาวลูก
สีขาวสีแดง
แล้วก็สีอ่า ธงชาติไทยมีสีอะไรบ้าง
มีสีเก่าสองข้าง
อ่า แล้วก็สีอะไรอีก
สีอันนี้สีขาว
แล้วก็สีอะไรอีก
สีสีขาว
อ่ะฮะ สีขาว
สีสีแดง
อ่า แล้วก็สีอะไร
กับสีบลู
โอเค เดี๋ยวเรามาแปะกัน
สีขาว
สีอะไรคะลูก
สีบลู
แปะ แปะ แปะลงไปให้มันติดติด
ติ๊กติ๊กดิง
อืม ติดติดตึง ต่อไปสีอะไร
แดง
เฮ้ย ไม่ใช่ สีอะไรก่อน
สีขาว
อืม
ไม่ใช่เหรอ
อ่า ต่อไปค่ะ สี
ข้างบนไม่เข้าเลย
ค่อยๆสิคะ ค่อยๆ เอาใหม่ จับดีๆ อือหือ เสร็จแล้ว ธงชาติอะไรลูก
อันสีแดงสีขาวสีขาวสีบลู
อ่า ธงชาติไทยค่ะ
มันลงกระปุยเลย
เฮ้ย